สวัสดีค่ะ อยู่กับเอมี่มี่ Gamer Girl กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่เกมที่มีชื่อว่า Boom Beach นั่นเองค่ะ เป็นเกมใหม่ล่าสุดของ Supercell ผู้พัฒนาเกมสุดฮิตอย่าง Hay Day และ Clash of Clans ซึ่งเป็นเกมที่ สาม แล้วสำหรับของค่ายนี้นะ ซึ่งทุกเกมที่เขาออกมาฮิตทุกเกมเลย ซึ่งตัวเกมใหม่ล่าสุดเนี่ยหน้าตาแล้วก็วิธีเล่นรวมถึง interface เนี่ย จะคล้ายๆกับ Clash of Clans แต่ยังมีบางส่วนที่ยังแตกต่างกันออกไป ไม่ว่าจะเป็นการนำกองทัพทหารเนี่ยไปยึดทรัพย์ ซึ่งเราปล่อยทหารไปแต่ละคนเนี่ย ถ้าเกิดเขาไม่ตายเขาก็ยังมีชีวิตกลับมา ก็สามารถเข้าไปลุยหมู่เกาะอื่นได้อีก หลังจากที่เราไปยึดทรัพยากรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะปล่อยคนออกจากเกาะได้อีกด้วย ไม่แน่ใจว่าเขาเป็นทาสหรือเปล่านะ แต่เขาอะดีใจกันมากเลยนะ เราต้องตามล่าหาเกาะต่างๆ เพื่อไปหาทรัพยากรต่างๆอีกด้วย ซึ่งเราต้องอัปเกรดของต่างๆในหมู่เกาะของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งเกม Boom Beach เนี่ย เปิดให้ดาวน์โหลดแล้วบน iOS ใครที่สนใจเนี่ยสามารถดาวน์โหลดกันได้เลยนะ นี่ก็ได้ใส่คลิป เอ้ยใส่ลิงก์ดาวน์โหลดไว้เรียบร้อยแล้วอยู่ในคลิปของเรานั่นเองค่ะ ซึ่งวันพรุ่งนี้จะเป็นเกมอะไรนะ ก็ติดตามชมกันให้ดีๆนะคะ ส่วนวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย